ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่การ ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC กะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะครับว่า FC ครับ วันอาทิตย์ ที่ 8 เป็นวันพระพอดีครับ 8 ค่ำพอดีอีกต่างหากครับ FC ครับ คือตรงมือตรงเว้นเนี่ยเนาะวันที่ 8 ตรงกับ8ครับเนาะครับเนาะ พ่อไสวกับมาหาปู่ลึกลับนะครับเด้อ FC ขับมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ พ่อไสวกับสิพายาง ชมรอบๆบริเวณ วัดป่าซาก่อนเด้อครับเด้อ FC ก่อนที่เขาไปหาปู่ลึกลับเนาะครับเนาะบ่ฮู้ว่าปู่เพิ่นอยู่คือบ่อยู่คือกันก็ยังบ่ทันฮู้ครับ FC ครับ นี่บริเวณวัดป่าซาแห่งนี้แถวๆนี้เป็นป่าซาเบิดเด้อครับเด้อ FC ครับ ขอบบริเวณ นี่เนาะครับเนาะเป็นป่าซาตลอดเลยมีแต่ ป่าซาเก่า เป็นพ่นตุกูจิกีอยู่นี่คือสิเป็นพ่น ฝังคนสมัยเก่านี่ก็ตะใส่ฝังคือกันนะครับเด้อ FC ฝังเผาเนาะครับเนาะ บ่ ย้ายไปอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนครับ FC ครับเพราะว่าบ่มีเมมก็สิย้ายกันไปเนาะครับเนาะผู้ใดเสียชีวิตแล้วก็ต้องเอามาฝังมาเผาเป็นที่เรียบร้อยครับบริเวณป่าซาแห่งนี้ครับ FC ครับ ยังเป็นอุดมสมบูรณ์ด้วยป่านะครับเนาะเย็นดีอยู่อากาศร้อนๆก็เย็นนะครับเพื่อแถวๆนี้เพราะว่าเป็นต้นไม้หลายเนาะครับเนาะอาศัยห่มต้นไม้ ก็บริเวณนี้กันนะครับเนาะส่วนงวดที่แล้วนะครับเด้อปู่ลึกลับของเพิ่นเข่า09นะครับ309นะครับเนาะ309แล้วก็2ตัวเพิ่นก็ลงให้9009คือกันครับ FC ก็เข้าตรงๆของเพิ่นนะครับเนาะ FC ครับ เกือบเข้าทั้งบนทั้งล่างพุ่นแล้วล่ะครับ FC บ่ธรรมดานะครับเนาะของปู่ลึกลับนี่เพิ่นก็บอกอยู่ครับว่าช่วงนี้สิเข้าแต่2ตัวเด้ออาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างก็ได้แต่ว่า3ตัวเพิ่นสิบ่เข้าครับ FC สิผิดแต้มหนึงไปสั่นเนาะครับเนาะ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพ่อไสวพารวยนะครับด้วย FC ครับ มื้อนี้ก็สิพายางชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับเนาะ แล้วก็สิย่างไปหาปู่อยู่กุฏิบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่นะครับเนาะพาไปเบิ่งต้นไม้อีกที่นึงครับ FC ครับต้นไม้ตรงนั้นเนาะครับเนาะเป็นต้นจบกไงครับ FC ว่าเพิ่นเห็นอยู่ได้ครับตอน0609นะครับแต่ว่าพ่อไสวบ่เห็น ไปเห็นเป็น96ไปจังซั่นนะครับ FC แต่ที่จริงแล้ว ของตรงที่พ่อไสวเห็นนั่นนะครับเนาะ มันเป็นกลมๆยังไงพ่อไสวก็เลยว่ามันมีหางก็เลยตีปลาเป็น96เนาะครับเนาะ FC แต่บัดนี้ที่จริงแล้วพ่อไสวสิพาไปเบิ่งครับว่ามันแม่นอีหลีบ่นะครับเนาะ FC มันสายตาเจ้าของบ่ดีบ่เพิ่นให้ถือปานนี้เจ้าของก็สิตีไปแนวอื่นบ่เนาะครับเนาะ FC ครับ สิพาไปเบิ่งต้นจบกใหญ่นะครับเนาะ ต้นจบกต้นนี้ ให้เขาทุกงวดครับแต่ว่าพ่อไสวจับเลขใส่บ่ถือซื่อนะครับเนาะ จับเลขใส่บ่ถือซื่อเอามื้อนี้ก็เป็นยามแมลงพอดีเด้อครับเด้อ FC มาส่องต้นจบกก่อนเนาะครับเนาะ FC ครับก่อนสิไปเอาเลขปู่ลึกลับครับ FC ครับ เข้ามาไกลครับบางหันมันอยู่ไกลพ้นเนาะครับ FC ครับ เห็นบ่ครับ FC ครับ เอาเดี๋ยวสิดึงภาพเขาให้จักน้อยเนาะครับมา FC เอาครับ FC เอา เลขเก้าก็เห็นว่าเป็นเลขเก้าชัดอยู่เด้ครับ FC แต่เป็นหยังตาคือไปเห็นอันอื่นเนาะครับเนาะว่าเป็นเลขตัวอื่นเป็นเลขหกตัวบักใหญ่หนึ่ง มันอยู่สูงแต่ครับ FC ครับ เจ้าของก็เลี้ยวบ่เห็นเอายกใส่รถเนาะครับเนาะ ยกใส่รถ สูงสำใดยกใส่ลองมือกันนะ เอาโอ้ ได้คือกันดูค่อยครับ FC เอาครับ FC ครับบัดนี้ นี่ครับ ตรงเห็นกันนั่นอยู่ครับ FC ครับเพราะว่าสบายเห็นเป็นตีเป็นเลข96ไปเนาะครับเนาะ FC เปียงก็คือว่าเห็น ก็คือชัดอยู่เลขเก้าก็ได้ คือมันเพิ่งเห็นบ่ครับเลขเก้าแตะก่อนบ่เห็นบ่จังไดบ่ เอาก็ขึ้นอยู่กับสายตา FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ เฮาสิประกอบใส่กับเลข ปู่ลึกลับเบิ่งว่า สิเป็นตัวเดียวกันบ่เนาะครับเนาะบาดนี้ เบิ่งใส่กันเอาครับ FC ครับ พระเลขคืออยู่สูงแท้ล่ะครับ FC ครับ เลขคืออยู่สูงเห็นเนาะบัดเนาะ เห็นเป็นตัวเดียวอีกแล้ว เอา97บ่ครับเห็นบัดนี้ก็ได้ คือสิมาเห็นแต่ตูนั่นแต่เอาล่องหมองไม้ดูครับ FC ครับเนาะ เอาตรงนี้เบิ่งครับ FC ว่าสิเป็นตัวใดห่วย อู้เห็น57ครับ FC บัดนี้ครับ FC เห็น57เลยครับ เอาเห็นอยู่นี่ก็57เนาะครับเนาะ แต่ว่า ของปู่ลึกลับเพิ่นที่ตัวใดเฮาก็ค่อยไปเบิ่งของเพิ่นอีกทีนึงครับ FC เดี๋ยวสิชี้ให้เบิ่งนะครับเด้อว่า57อยู่ไสเนาะครับเนาะ แม่นบ่ครับมันคืออยู่ห่างกันแท้ล่ะคือ75บ่ เอาครับ FC ชี้ให้เบิ่งก่อนเนาะ มันที่แม่นคือกันคือ เป้าบ่ FC ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแค่นั้นครับ FC ครับมีครับเลข5ครับ FC เห็นบ่ครับ5นี่ครับ5นะครับเนาะ FC นี่5นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นเลข7ครับนี่ตัวยาวมานี่ครับนี่ ขีดมันนี่เป็นเลข7มันอยู่ห่างกันนะครับแต่ว่ามีขั้นกลางอยู่นี่มันอีหยังครับนี่ ขั้นกลางอยู่นี่เป็นเลขหยังเนาะครับเนาะ เหลือบไปเห็นปุ๊บก็เห็น57ละครับ FC นี่5นะครับเนาะชัดเจน5นี่ครับแต่ว่าเลข7จากเงาในเล็กน้อยแต่ว่าเป็นรูปร่างลักษณะเลข7ครับ FC ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นอีหยังล่ะครับนี่ เป็นหยังล่ะครับ เบิ่งด้วยตาเปล่ากับโอ้โหเป็น1บ่ครับ FC นี่ เป็นบ่ครับเป็น1คือเป็น9คือเป็นหยังครับคือเป็นเลข8ครับ คือเป็นเลข6คือเป็นเลขหยังครับ FC เอา2ตัวไปครับอย่าเอาหลายตัวเนาะ5 7เนาะครับเนาะ FC เอา57นี่แหละครับ เดี๋ยวหลายตัวเลยเถอะนะครับเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้ว พ่อไสวไปอยู่ไสนี่พ่อไสวก็สิบ่อยากได้เลขหลายตัวเลยครับอยากได้แค่2ตัวแค่นั้นครับมันซื้อง่ายบ่หยังดอกครับ FC หาซื้อก็ง่ายนะครับเนาะเลข2ตัวนี่เขาเอา3ตัวไปเนี่ยหาซื้อยากครับ ซื้อลอตเตอรี่ก็โอ้ยเห็น57ปุ๊บ75พอก็จับเอารถทั้งไปทั้งกลับรถนะครับ FC ครับอันนี้อยู่ต้นจะบกไงเด้อครับว่า FC ต้นจะบกไงเคยมาเอาเลข ตัวเลขเพิ่นให้ตรงเพิ่นให้เข่าอยู่ครับแต่ว่าตัวของเฮาไป จับใส่บ่ถูกเองครับ FC นะครับเนาะ จับใส่บ่ถูกเองครับ เอา ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องทำเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อเห็นมือนี้เห็น2ตัวครับ FC เห็น57ครับ เห็น57นะครับเนาะ เอา ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดเนาะครับเนาะ เห็นอยู่หม้องอื่นอีกบ่ถามมาหามึงดูครับบัดนี้พ่อไสวสิหามึงเด้อครับเด้อ ตรงนี้ โอ้ยบ่เห็นนะครับ FC ครับเห็นมองเดียวครับ เห็น57มองเดียวแล้วครับ FC เห็นตัวเดียวโคโลเลย จะเอาหลายตัวเลยนะครับเนาะเอาแค่ เอานี่ก็75เลยครับ FC นี่ 75เลยนี่ เอานี่ครับเห็นบ่ นี่6 7 5บ่ครับเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ FC แต่ว่าเห็นตัวเดียวเอาตัวเดียวนี่ละครับไปเอาหลายๆตัวหลายตัวเนาะครับเนาะ นี่5ตัวนี้มันก็แห้งแล้วนี่ เอาชัดปานไหนบ่ครับ FC ครับ5 7นะครับเนาะ ห่างกันหน่อยนึงก็สร้างหัวมัน เพราะมันก็เป็นเลขอยู่แล้วนะครับ FC ครับ เป็นไดเนาะปูอยู่ไสเนาะคือบ่เห็นปูเนาะ มาแล้วย่างมาแล้วรถปูก็บ่เห็นนะครับ คือเป็นปูบ่อยู่อีหลีบ่ครับ FC ครับ ปูบ่อยู่สิได้เลขไสเนาะคันบ่เอาเลขตัวจะบกต้นเดียวนี่ไป บ่งเดียวไปโลดเนาะครับเนาะ FC ครับ เอา ชัดเจนครับ FC ครับ พ่อไสวเห็นกะ57นะครับเด้อ เอา นะครับเนาะไป สิพายางไปหาปูครับ FC บัดนี้ ว่าปูเพิ่นอยู่บ่เนาะครับเนาะ ไปเอาเลขปูใส่คันปูเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็สิบ่เขียนไว้ให้อยู่บ่นำต้นไม้ต้นไหลไว้ซั่นบ่ <laughs> เอาครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ FC ครับได้แล้วอยู่ต้นจะบกไงนี่57นะครับเด้อ FC ครับเนาะ ไปตามไปครับ FC ครับ อึบอึบอึบ ศาลาปู่ก็ยังบ่ได้แล้วเสร็จนะครับเด้อ FC ครับ ศาลาก็ยังคือ ประตูเนาะครับเนาะขอบหน้าต่างเพิ่นกับปูกระเบื้องก็สิเหลืออีกอยู่หน่อยนึงอยู่ครับบ่เหลือหลาย นะครับเนาะเพราะว่ามีFC เพิ่นเป็นมาเป็นเจ้าภาพหลายคนแล้วแต่ว่า วงกบหน้าต่างนี่ครับ แต่ละช่องละช่องนี่เพิ่นสิใส่กระจกด้วยครับ FC ครับ เพิ่นใส่กระจกเนาะครับเนาะ คือเป็นปูกระเบื้องแล้วล่ะบ่ครับ FC ครับ อย่ากัดผู้ขาเนาะ ไปย่างไปเบิ่งครับ FC ครับทางนี้เป็นทางที่ผีท่องเที่ยวนะครับเด้อทางผีย่างนะครับ FC ครับ ลงรูปไปผุนปูเพิ่นว่าขึ้นมาอยู่นี่เป็นประจำเนาะครับเนาะ อ๋อปู่บ่อยู่อีดีตัวละครับ FC ครับ ปู่บ่ลงเพิ่นก็สิเขียนใส่กระดานไว้นี่ล่ะเนาะครับน้อง FC โอ้แม่นอีดีครับเพิ่นเขียนใส่กระดานไว้แล้วถ่าไว้แล้วครับ FC ครับ แป๊บนึงนะครับเด้อ FC ครับพอดีปู่เพิ่นก็เขียนใส่กระดานเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ FC ชัดเจนเลยครับก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นก็เขียนเอาไว้เพิ่นก็ คือสิฮู้ว่าพ่อไสวสิมาบ่ถือมือเนาะครับเนาะ สามโตมี857นะครับเด้อโอ้851ครับ FC แล้วก็573ปู่เขียนไว้ว่าล่าง57กับ92ครับ FC ปู่สิเขียนไว้จังซี่เป็นประจำเด้ครับแต่ว่าปู่บอกว่าเลข57ให้ ตัดลงมาเป็นเลขล่างครับ FC ให้ตัดมาเป็นเลขล่างเด้อว่าซั่นว่าเลข3ตัว851นะครับเนาะ เป็นบนครับ FC เลขล่างนี่สิมี57เพิ่นที่ตัดไว้นะครับว่าซับนี่แหละครับ FC ครับ851แล้วก็573นี่เป็นล่างนะครับเด้อเพราะว่ามี57เพิ่นเขียนไว้ล่างอยู่ครับ FC แต่ว่าเฮาก็ขึ้นบนลงล่างไว้นะครับเด้อ FC ครับ ขึ้นบนลงล่างไว้เนาะครับเนาะเพื่อว่าบ่ให้พลาดครับ FC ปู่ก็บอกอยู่นะครับเนาะตลอดเวลาว่า มันมีเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ FC ครับ ปู่ลึกลับมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นไปธุระเพิ่นพ่อไสวก็มาบ่ถึงจังหวะเนาะครับเนาะ FC ก็สิเข้าพาเข้าไปหา ปู่แล้วก็เพิ่นก็เลยบ่อยู่เนาะครับเนาะเฮาก็ได้ตัวเลขคือเก่าครับเพราะว่าปู่เพิ่นเขียนใส่กระดานถิ่มไว้ให้เนาะครับเนาะ FC ครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนงวดก่อนของปู่ลึกลับเขาเด้อครับเด้อ90 309นะครับเนาะแล้วก็เลข2ตัวเพิ่นเขียนไว้ให้คือ09 90นะครับเนาะ FC ครับพ่อไสวก็ กลับไปเพิ่นพร้อมเรียบร้อยนะครับงวดนี้อย่าลืมครับ5775 9229นะครับเนาะอย่าลืม7337อีกแหละครับ FC ครับ เพราะว่า พ่อไสวฝันเห็นปู่ลึกลับเลขที่อยู่กับปู่ลึกลับแน่ๆเลยครับ FC ครับ มาเข่าพอดีเลยครับ573ครับ FC 573เนาะครับเนาะเลขที่อยู่นำปู่นี่แหละครับ FC ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปพ่อไสวพารวย ขอให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ